สวัสดีครับ กลับมากับ Toy's Mo Channel นะฮะ วันนี้เรามาต่อ MG 1/100 Gundam Astray Red Frame Kai นะฮะ อันนี้ เพื่อนฝากมาต่อนะฮะ แล้วพอดี ที่ห้องที่ต่อกันดั้มปกติ มีปรับปรุงฮะ ก็เลยมาต่อข้างล่าง มุมกล้องเลยเปลี่ยนหน่อย อันนี้มาเริ่มที่ตัวนะฮะ ตัวของ Red Frame ตัวนี้ฮะ MG คือ อยากจะบอกว่ามันย้อมแผงมาจาก Blue Frame นะฮะ ก่อนหน้านี้ นะครับ แผงเหลือเพียบเลย แล้วก็ย้อมจากสีน้ำเงินเป็นสีแดง นะฮะ ต่อ body แล้วก็ ตัวนี้ยังเป็นตัวจอยเป็นแบบยาง PC อยู่นะฮะ ก็ ถ้าเล่นไปสักพักเสื่อมหรือเก็บมานานเสื่อมก็นะฮะทำใจนะฮะหลวมแน่นอน อย่างตัวนี้ผมต่อไป ตรงขามันจะหลุดง่ายมากนะฮะ จอยยาง อันนี้หัว Red Frame ต่อไม่ยากครับ ตัดเส้นก็น้อยด้วย ส่วนของแขนนะครับอันนี้ แต่สิ่งที่น่ารำคาญของ MG ยุคนี้ก็ ที่คอขูดนะฮะ confirm แล้วก็สติกเกอร์ชิ้นยาวๆนะครับ อันนี้ผมโดนบ่อยมาก แขนซ้ายขวาเหมือนกันนี่ นะฮะ มาอันนี้หัวไหล่นะฮะก็ไปอย่างรวดเร็วมีชิ้นน้อยชิ้น ส่วนของขานะฮะอันนี้กลับมาต่อที่ห้องแล้วมุมกล้องเดิมโอเค เริ่มที่เท้าก่อนเลย ถามว่าต่อยากไหมไม่ยากนะฮะแล้วก็แผงของรุ่นนี้ก็ จะเป็นแบบ undergate ลบรอยนะฮะ แต่ถ้าเกิดฝาไม่ดีก็ประกบไม่ได้นะครับบอกเลย ส่วนของน่องนะฮะเพิ่ม ข้อเท้าแล้วก็เท้านะครับ เรียบร้อย สองข้างเหมือนกัน มาส่วนของแพ็กเสริมนะฮะก็จะเหมือนตัว Blue Frame นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ Tactical Tiger 2 ดูเหมือนดาบแต่เป็นธนูได้ ตอนแรกก็งง ก็เป็นธนูจริงๆนะฮะแล้วก็ ต้องมีตัวไอ้นี่ด้วย ตัวยึดด้วยตัวช่วยก็ฐาน display ครับไม่งั้นถือไม่ไหว แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง คืออันเนี้ยเพื่อนมันมีต่อ ตัวดาบไอ้ อะไร กาเลเรียลเบดแล้วใช่ปะจับชื่อไม่ได้ดาบซามูไรอ่ะสองอันไปแล้ว แล้วฐาน display อ่ะ ตัวประคองอ่ะน่าจะเอาไปใช้กับตัวอื่นแล้ว <laughs> ก็เลยไม่มี อ่ะ แล้วก็มาประกบชิ้นส่วนเป็นตัวกันมา เฮิบ นี่ใส่หัว นี่ ดาบซามูไรสองอันนะ ก็ เป็นตัวค้ำนะฮะไม่ล้ม <laughs> เพราะมันยาวมาก แล้วก็นี่เลยตัวไข่นะฮะ ก็ มันจะเปลี่ยนเป็นแพ็คหลังก็ได้เป็นธนูก็ได้จะเป็นอย่างนี้ก็ได้นี่เป็นธนูนะฮะ แล้วก็นี่ เป็นตัว backpack นะฮะจบไปแล้วการต่อรีวิวนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับขอบคุณที่รับชมครับบาย